สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับสี่ลาวเช้าเช่นเคยนะครับก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวและก็ลาว extra นะครับผมเนาะก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เพิ่งแวะเข้ามาเนาะที่ให้การติดตามรับชมแนวทางลาวเช้านะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆนะครับ ไม่ใช่เมื่อวานนี้เนาะก็คือเช้าวันที่18นะครับเดี๋ยวจะงงกันเช้าวันที่18นะครับ ผมให้9กับ3รูด9นะครับลาวประตูชัยผลที่ออก50667นะครับรอบแรกของเรา รอบแรกของเราทำไมไม่เป็น9เนาะนะครับจะได้เด้งบนเด้งล่างหน่อยนะครับผมในรอบแรกนี้หลุดนะครับลาวประตูชัยไม่มานะครับ ส่วนลาวสันติภาพให้3กับ7ผลที่ออก3 4 7 92นะครับ4747ไม่มีนะครับพี่ๆให้7กับ3เนาะ นะครับ นะครับผม3ตัวก็ผิดเลข4กับเลข8นะครับ ก็3ไม่มาใครเอา7ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่47นะครับผม ลาวสันติภาพนะครับ ส่วนประชาชนลาวนะครับประชาชนลาวให้8กับ2นะครับ ผลที่ออก12604นะครับพี่ๆ26 26ก็ไม่มีนะครับเนาะเน้น27ออก26นะครับ8ไม่มานะครับใครเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่26นะครับผม ส่วนลาว extra นะครับให้6กับ2นะครับ ผลที่ออกนะครับ63165นะครับ ของเรา65 65ไม่มี2ไม่มา ใครเอา6ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่65นะครับ สรุปแล้ว3รอบนะครับพี่ๆมาตัวรองหมดเลยเนาะนะครับอันนี้ก็ มาตัวรองนะครับ ลาวสันติภาพเนี่ยก็มาตัวรองนะครับ แล้วก็ประชาชนลาวกับลาว extra เนี่ยก็มาตัวรองนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสายรูดแล้วก็สายเจาะเนาะ นะครับผม มาแค่เลขตัวรองตัวเด่นนะครับ ส่วนแนวทางของเช้าวันที่19นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดเนาะที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ลาวประตูชัยวันนี้นะครับตี 5:45ผมได้เลข5แล้วก็ เลข1สายรูดนะครับให้ไปที่เลข1นะครับผม10นะครับ16 17 50 56 57นะครับ3ตัวผมให้ไปที่517นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนลาวสันติภาพนะครับลาวสันติภาพผมได้เลข2แล้วก็เลข6นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2นะครับผม23 24 27นะครับ64 67 69นะครับ3ตัวให้ไปที่627นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับวันนี้ ส่วนอีกหน้านะครับก็จะเป็น ประชาชนลาวนะครับประชาชนลาว ประชาชนลาวนี้ผม ได้นะครับเลข5กับเลข1นะครับผม สายรูดให้ไปที่เลข1นะครับ12 14 16 50 52 54นะครับผม3ตัวให้ไปที่514นะครับ ประชาชนลาวนะครับผม ส่วนลาว extra นะครับ 8:30 ลาว extra เราได้เลข0แล้วก็เลข6นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข6 61 63 60นะครับ01 03 05 3ตัวนะครับ061นะครับพี่ๆ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ลาวประตูชัยประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ